พี่ก้าวต้องไปรอโชว์
อ่ะโอเคค่ะมาจ้า พี่จ๋าพี่ตากล้องไปอยู่ฝั่งด้านหลังได้ไหมคะ
อ่ะเริ่มเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะเป็นไงพี่กัฟเดือนครึ่งแทบไม่เจอหน้าเลย
ใช่ครับเพราะว่าเราติดภารกิจไปอยู่ต่างประเทศมาครับไปเป็นเขยญี่ปุ่นมา
เออชีวิตเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ต่างแดน
ก็ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศนานมากขนาดนี้แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานของกองต่างประเทศด้วยครับ
เดือนครึ่งที่ผ่านมานี่บินกี่รอบคะพอจะจำได้ไหม
อ่บินประมาณ3ประเทศ รวมประเทศไทยไหมครับ
ประเทศไทยนี่คือแวะมาเก็บเสื้อผ้าแล้วบินต่อหรือว่า
ถูกต้องครับ <laughs> ถ้ารวมประเทศไทยด้วยก็สี่ครับผมก็มีบินไปถ่ายมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็ กลับมาที่ประเทศไทยเพื่อเตรียมตัวไปอิตาลีช่วง fashion week แล้วจากอิตาลีก็ไปลงที่ญี่ปุ่นเลยแล้วเสร็จจากญี่ปุ่นก็กลับมาไทยแล้วก็ไปจีน
อ่า อ่า
ไป fansign อีกแล้วก็กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งครับ
อ่าชีวิตมันต้องเป็นปรับตัวยังไงบ้างเพราะแต่ละประเทศมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอากาศนู่นนี่นั่น
ครับผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกครับเพราะว่าผมถึงส่วนใหญ่ก็พักผ่อนก็นอน ครับผม
อ่ะอย่างญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์
ญี่ปุ่นสนุกญี่ปุ่นสนุกอาจจะด้วยเพราะว่าเป็นประเทศที่เราไปค่อนข้างบ่อยด้วยแล้วเราค่อนข้างจะ คุ้นชินกับวัฒนธรรมเขาในประมาณหนึ่งแล้วเราก็เลยอาจจะใช้ชีวิตง่ายในระดับหนึ่งเลยครับ
การไปทำงานร่วมกันกับเขาเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ดีครับสนุกคือพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักคอยเหมือนเห็นว่าเราเหมือนเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละครับผมเขาก็พยายามคอย take care คอยดูแลคอยแบบให้เราไม่เครียดหรือว่ารู้สึก enjoy ไปกับเขาในกองด้วย
มันมีกดดันไหมด้วยภาษามันคนละพูดกันคนละภาษา
ก็นิดนึงแต่ดีที่ว่าผมมีพี่ล่ามคอยอยู่ด้วยพี่เขาก็คอยช่วยแปลคอยช่วยอะไรทำให้แบบเราคุยกันสนุกเอาจริงๆพอได้ทำงานด้วยกันได้สัมผัสถึงนิสัยของพี่ๆนักแสดงทุกๆคนมันเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องของภาษามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่ครับ
ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้าง
ประสบการณ์
ประสบการณ์
การร่วมงานกับญี่ปุ่น
โอ้เยอะเยอะเยอะทั้งประสบการณ์การทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆด้วยครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องบินบ่อยแล้วก็บินติดแล้วก็ไกลบ้านมากขนาดนี้ด้วยก็ดีครับผมสนุกดี
มีช่วงคิดถึงบ้านไหมแบบ
คิดถึงเอาจริงๆผมแบบโทรหาคุณแม่เกือบทุกวันเลยเพราะว่าคิดถึงเด็กๆอาซาน้องอาซากับน้องกองเต้ครับผมเราก็พยายามโทรหาคุณแม่ถามว่าแบบเออเด็กๆเป็นไงบ้างดื้อหรือเปล่าวันนี้
ถ้าอย่าง video call กับอาจารย์นี่เขามีแขก feedback กลับมายังไงบ้าง เออมีไหมเขามี
จำพ่อได้ไหม
จำได้ไหม
ไม่สนใจ
อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเอาจริงๆอาซากับน้องกองเต้เอ้ยน้องอาซาเนี่ยเป็นแมวที่ผมรู้สึกว่าน้องเขารู้ว่าแบบตรงอันนี้คือกล้องเขาก็จะพยายามแบบบิดหน้าหนี
อ๋ออ๋อแอบ
หรือไม่พอเห็นกล้องปุ๊บกล้องเข้ามาใกล้เขาก็จะแบบเดินหนีไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องกองเต้สู้กล้องมาก
ซึ่งตอนพอเรากลับมานี่คือเขายังจำเราได้ไหมแบบมีมาหามี
อ่ะ
หรือแบบ
น้องน้องกองเต้มีน้องกองเต้มีน้องกองเต้เขาจะเป็นแมวที่ค่อนข้างติดคนพอเจอเรากลับมาเงี้ยน้องก็จะเดินเข้ามาอ้อนเดินมาถูอะไรอย่างเงี้ยแต่อาซาก็เหมือนเดิมครับนอนไม่สนใจอะไรเท่าไหร่
เป็นครั้งแรกป่ะคะที่กลับห่างบ้านนานขนาด
ใช่ใช่นี่ครั้งแรกเลยครับผมก็แอบมีคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงอาหารไทยคิดถึงผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรที่เป็น culture shock ไหมพี่กัฟตอนที่ไปเจอที่ต่างประเทศที่แบบเฮ้ยมันต่างกับไทยมากเลยอะ
อืเอาเป็นอันนี้อาจจะเคยเล่าไปหลายทีแล้วแหละเอาเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันที่เรามีโอกาสได้ไปเยือนพี่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นประเทศที่พี่ๆแฟนคลับเรียบร้อยมาก
เออ
แทบแบบ
นิ่งๆอะนะ
จะไม่กรี๊ดไม่ค่อยส่งเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเวลาเราไปแต่ละประเทศมาเนี่ยเวลาเราเปิดตัวออกมา on stage อย่างเงี้ยทุกคนก็แบบกรี๊ดแบบส่งเสียงแต่พอเป็นพี่ญี่ปุ่นก็แค่แบบ
แล้วเรายังไงอ่ะ
นั่งนั่งเอาพัดหรืออะไรครับนั่งตบแค่นั้นเราก็แบบฮะ เราออกผิดคิวหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศเขาด้วย
อ่ะแล้วเราต้องบิวเขายังไงให้ energy เขาไปกับเราอ่ะ
เราก็ต้องบิวเขาไปเรื่อยๆแหละครับผมเขาก็จะเริ่มสนุกสนุกกับเราไปเรื่อยๆอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาสนุกหรือเขาแรงขึ้น
เขาก็มือ
ใช่ใช่ใช่
แรงเหรอเอามือแรง
เขาจะแบบสะบัดสะบัดแรงขึ้นช่วงไหนเขาจะรู้สึกสนุกเขาจะสะบัดตามเราไปเรื่อยๆอะไร
นี่เหรอ แต่ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเราไม่เรากดดันมาเรามอง
แรกๆกดดันแรกๆกดดันแต่พอรู้ว่ามันเป็น nature ของพี่ๆเขาเราก็เออพยายามแบบ entertain บิวเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
แต่ในช่วงถ่ายทำแทบจะไม่มีภาพเบื้องหลังหลุดออกมาเลย
อ่าใช่ครับผมอันนี้อาจจะรอซีรีส์ on ก็อาจจะมีภาพเบื้องหลังออกมาเรื่อยๆเพราะจริงๆก็ถ่ายไว้เยอะเหมือนกัน
เราไปถ่ายเนี่ยมีแฟนๆ
อ๋อไม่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 เลยครับผมพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นน่ารักคือแบบเขารู้ว่าเรามาทำงานเขาจะแบบไม่มายุ่งกับเราใน part ของการทำงานแต่พอหลังทำงานเสร็จเงี้ยเวลาเจอพี่ๆเขาตามท้องถนนอะไรเงี้ยก็ทักทายกันปกติ
อ่ะแล้วถ้าเหงาทำอะไรอ่ะพอสมมติถ้าเกิดนัด7 โมงเลิก4 ทุ่มแล้วทำอะไร
กลับห้องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเราก็ไม่ค่อยได้เที่ยวแล้วครับก็ทำงานเสร็จก็หาร้านกินข้าวแล้วกลับห้องเพื่อไปทำการบ้านของอีกวันหนึ่ง
อ่ะแล้วมีเวลาช้อปปิ้งอะไรของเราส่วนตัวไหม
ไม่แล้วครับไม่แล้วเอาจริงๆอาจจะเพราะว่าผมมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยด้วยเราเลยไปช้อปปิ้งค่อนข้างบ่อยแล้วพอเรานี้เรามาอยู่นานก็เลยเออเปลี่ยนเวลาช้อปปิ้งมาเป็นเวลาพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องทำงานติดกันค่อนข้างหลายวันด้วยครับ
ด้วยความที่มันไม่ได้กลับไทยมันบินไปบินมาบินมาถ่ายเลยมันมีผลกับสุขภาพไหมอ่ะ
นิดนึงนิดนึงอาจจะมีเรื่องของเวลานอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลานอนเราก็รู้สึกว่าเรานอนเยอะแล้วแหละแต่บางทีรู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนที่หรือเปลี่ยนเวลาบ่อยมันเลยรู้สึกว่านอนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะ
วันที่3เมษายนนี้ครับผมก็ซีรีส์ on ตอนแรกแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
ก็ที่ไทยก็ได้ดู
ที่ไทยก็ได้ดูแต่ว่าผมพูดช่องได้ไหม ไม่ได้ฝากทุกคนไปติดตามด้วยครับผม
เอออ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ไม่อยู่ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่า เออ คุณกับทางช่องต้นสังกัดยังจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิลมาก
เห็นข่าวบ้างไหมคะ
happy อะตอนนี้ happy ทุกอย่างก็รู้สึกว่าก็ยังสนุกกับการทำงานตรงนี้อยู่ก็เดี๋ยวเรื่องอนาคตก็เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
ตอนเห็นข่าวตกใจไหมคะเพราะแบบว่ามันเป็น
หลายคนสับสนว่าจะมา
ก็งงเป็น feel งงมากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนว่าเราจะไม่ต่อสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็งงว่าแบบแหล่งข่าวมาจากไหนกัน
เออ
แค่นั้นแค่ feel งง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเรามีวางแผนยังไงหรือว่ามี step ในการทำงานอะไรต่อๆไปอยู่แล้วครับ
แต่เรารับรู้ feedback จากแฟนๆไหมว่าแฟนๆเขาก็บ่นถึงการทำงานนู่น
ว่าเขากลัวไม่ได้เห็นกราฟในสนามฟุตบอลวันนี้ เพราะว่ามันไม่มีชื่อไง
<laughs> ไม่พลาด เอาจริงๆได้เห็นแน่นอนครับผมเพราะว่างานอย่างนี้งานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยผมไม่พลาดแน่นอนยังไงก็ได้เจอแน่นอนครับ
เพราะอย่างไรก็มองว่ากราฟก็ได้แจ้งช่องไปแล้วว่าครึ่งปีแรกเราจะอยู่ต่างประเทศกับทำหนังงานหนังแน่นอน
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราก็คุยคิวพวกเรื่องงานต่างประเทศเนี่ยไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละเราก็เลยล็อกช่วงเนี้ยทำงานต่างประเทศเลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมมีกิจกรรมกับช่องหรือว่ามีอีเวนต์หรือว่ามีภารกิจที่ไทยมากเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าพอหนังเสร็จแล้วมันก็จะมีละครครึ่งปีแบบตามที่เคย
รอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม
แสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน
ใช่ครับผมจริงๆก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่อยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วเหมือนกันคันปากมากๆ
เราพูด
อ่ะลองซิลองลองซิลองลองซิลองซิลองซิ
พี่คันหนูอยากฟังเหมือนกัน
ก็เป็น plan
อ่า
การแสดงเกี่ยวกับการแสดงนี่แหละก็เดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยหลังจากซีรีส์ก็จะมีนอกจากวันทองนอกจาก ซีรีส์ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไร
แต่จะได้รู้เร็วๆนี้ไหมคะ หรือว่าต้องรอ
ต้องรอสงกรานต์ก่อน
ไม่
ส่งสายตานะ
น่าถามก่อนนะไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แล้วก็อาจจะภายในปีนี้แหละแต่เราไม่รู้ว่าช่วงไหนก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับผมเพราะผมได้ฟังครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน
เพราะหลายคนมองว่าเราไปตีตลาดญี่ปุ่นได้เพราะส่วนมากก็อาจจะว่าเป็นยังไงการเปิดตลาดครั้งนี้มันดูแบบ
ก็ดีนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือพี่แฟนคลับชาวญี่ปุ่นทุกคนก็คือน่ารักน่ารักด้วยทุกคนอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะให้ พี่ๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ใช่แค่ฐานแฟนคลับที่เป็นของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นเจาะกลุ่มตลาดพี่ๆผู้ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาได้รู้จักหรือว่าได้เห็นถึงความสามารถของนักแสดงไทยมากยิ่งขึ้นด้วย
เขาเรียกอะไรเขาเรียกกำจังเหรอ
การุจังครับ
การรู้จัก
การุจังการุจัง
มาจากยังไง
กราฟไงครับ
อ๋อถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่เขาจะเป็นกระรุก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 กลับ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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
การรู้จัก
อะไรนะครับ
โปรเจกต์อื่นๆกับญี่ปุ่นจะมีเห็นเพิ่มอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมก็มีแหละมั้งครับรอติดตามรอติดตาม